เอามันอยู่นี่เขาไปทางไหนหมดนี่
ใส่มัน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนี่เด้มันเต็มอยู่ เครือมันแซง นี่ว่ะ
นี่เป็น
ปลามัน <laughs> ปลามัน
ก็เสียไม่ได้เสียไม่
สองเสียมหังบ่คือดอก มันแซง จะขุดมันแซงข้างหนทางนี่ ข้างหนทางนี่สิมาทำคลิป
แนวใดเป็นแนว
นี่เครือมันแซง ตัวนี้เครือหน่อยมัน เครือหน่อยมัน ก็เขาเห็นหนทางใหม่มันก็เลยบ่ค่อยมี พามานอกสถานที่ไปสลามันอยู่ในบ้านไรมันเสี่ยง
เครือบ่ทันเลยนี่นะยาย
ขอบคุณนะคะ ข้าวเขียวขจีเลยว่าสัน เอาไปเตรียมพื้นที่ด้วยนะลองขุดเบิ่งเหมียวขุดเป็นบ่น่ะ
ใส่พูดหม้องไหนบัดนี้
คือตามเครือ
นี่ละขุดนี่ละเออนะ
จับเบิ่งเครือว่าเครือมันอยู่จุดใด
เออนั่นก็ก้นๆเลาะๆนี่ละ มันน้อยบ่แม่นมันใหญ่ได้นี่
นะ
ขุดเป็นบ่โอ้ย
บ่
ไผ่ไหม <laughs> ไผ่ไหมขุดมันแซงบ่เป็น
ขุดแนวใดบัดนี้ขุดไปเรื่อยๆเนาะ
เอามาถือกล่องนี่สิขุดเอง
เอา น่ะ
จับออกวัน เพียงมันสิขุดเอง ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับป้าควร
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะกีด
กิตนา
ลองมาขุดมันแซงลองเบิ่งนี่ นี่ว่าคนขุดเขาจังสิแม่นว่าคนขุด เป็นหัวอย่างบุ แต่เขาถมมันหน่อยแล้วนี่ อันมันใหญ่มัน อันนี้กัน
มองหันนั่นนะยาย ทางผลยาย ที่เราเห็นนั่นก่อน นี่จักแป๊บเดียวก็ฮอดแล้วนี่
มองเออแม่นอยู่
นี่หม้องนี้นี่
มันทางเนาะ
เครือหลายนี่
มันก็เหนียว
อืม
มันเหนียว
อืม ใส่หัวมัน
มันเห็นอยู่
เห็นขี้ตมคิดคอนเทนต์ออกเลย
เออ
เฮ็ดหยัง
คิดท้าคอนเทนต์คิดท้า
อันนั้นไหมเพิ่นนั่งเล่นไพ่รวมกันนั่นล่ะ
โอ้ย หัวมัน <laughs>
เสื้อมันหน่อยเนาะ บ่ได้ไปปลาใหญ่ ปลาหน่อยมันก็จังซี่ละ ลองขุดเบิ่งซื่อๆดอก แต่กี้นี่อุ้ยอยู่นี่กินหัวกินหางวันนี้มัน อุ้ยสับ
มีบ่จ้ะ
มันก็เป็นพ่อบ้านนั่นแล้วนั่น <laughs> ลูกมัน สมไว้ กะเขาอันนี้ซื่อๆแต่กี้สิคอยติมันในนี่ บัดนี้เขาเห็นหนทางใหม่ เขาเห็นหนทางใหม่หาเครือใหญ่บ่มี เครือใหญ่มันสิหัวใหญ่
อืมหนทางใหม่ สภาพหนทาง
เครือหนึ่ง มันก็จะไข่อยู่เครือ
สุภลักษณ์
ขอบคุณนะคะ
หัวมันพุ่นน่ะ
หัวมันหน่อย <laughs> ลองขุดเบิ้ง นี่มัน เสื้อไงมันไปใส่เบิดบุ มาหาหล่อปลาหล่อด้งล่องมือ ใส่เกลือ มันบอกเกลือยังไงกว่านี้ นี่เด้หลอดลูกก็เชื่อแม่มาบ่เหมียว
บ่
นี่เด้เครือไงอยู่ นี่ หลอดพอดีครบนี่
อืม ยาเหลียมา
หาคอนเทนต์ มาคิดหาคอนเทนต์ <laughs> อยู่ป่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจทักทายกันนะคะเบื้องแน่นี่บรรยากาศ ท้องฟ้าสวยงาม พามาเลาะ